สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหานำเข้าสู่บทเรียนนะวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ จากปัญหาจริงนะแล้วก็สร้างสมการเชิงอนุพันธ์ พอสร้างสมการเชิงอนุพันธ์เสร็จแล้วก็หาคำตอบกันนะหาคำตอบโดยเนื้อหาทางทฤษฎี แล้วก็หาคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะ ทั้งคำว่านะที่ใดมีการเคลื่อนที่นะที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์ เดี๋ยวเราก็มาดูว่านะในคลิปนี้เนี่ยการเคลื่อนที่คืออะไร เคลื่อนที่เสร็จแล้ว ทำไมจึงเกิดเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานนะตัวอย่าง หกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง อันนี้ก็มาจากหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สองเนี่ย ปัญหาเรื่องนะของผสม ถังน้ำใบที่หนึ่งนะสีฟ้านะ บรรจุน้ำเต็มห้าสิบแกลลอนนะ ในสีฟ้านี้มีเกลือ ละลายปนอยู่นะยี่สิบห้าปอนด์ ในถังใบที่สองความจุห้าสิบแกลลอน นะเป็นน้ำเปล่า นะ นะเมื่อเริ่มต้นนะบอก ปล่อยน้ำเปล่าจากภายนอกเข้าถังที่หนึ่งท่อนี้ อัตราสามแกลลอนต่อนาทีท่อนี้นะ ผสมกันดีแล้วนะ ปล่อยออกนะ เห็นนะผสมกันดีแล้วจากถังที่หนึ่งไปถังที่สองด้วยอัตราสี่แกลลอนต่อนาที ท่อนี้ก็น้ำไหลออกมานะ สี่แกลลอนต่อนาที ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนึ่งไหลกลับไป ถังสีฟ้า ในข้อสามบอกว่านะปล่อยน้ำที่ผสมกันดีแล้วก็คือสีเหลืองเนี่ยผสมกันดีแล้ว นะไหลเข้ามาในนี้อัตราหนึ่งแกลลอนต่อนาที อีกส่วนหนึ่งคือปล่อยออกมาทางด้านนี้ อัตรา สามแกลลอนต่อนาที เขาบอกว่าจงหาปริมาณเกลือ ในถังที่หนึ่งและถังที่สองเมื่อเวลาทีใดๆอันนี้ก็เป็นโจทย์ประยุกต์ใช้งานนะ น้ำเปล่าไหลเข้ามาผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยไหลออกไปผสมเรียบร้อยแล้วไหลมาทางด้านนี้ไหลออกไปด้านนี้เนี่ย ถามปริมาณเกลือในถังสีฟ้าในถังสีเหลือง เมื่อเวลาทีใดๆสมการเชิงอนุพันธ์นั้นน่ะในเนื้อหาวิชาก็มีทั้งส่วนของทฤษฎีเน้นการหาคำตอบ ส่วนประยุกต์ใช้งานนะ อันนี้เป็นส่วนประยุกต์ใช้งานจากปัญหาจริงปัญหาของผสม ให้ เอ็กซ์ หนึ่ง ที เป็นปริมาณเกลือหน่วยเป็นปอนด์นะเมื่อเวลา t ใดๆในถังสีฟ้าถังที่หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ปริมาณเกลือหน่วยเป็นปอนด์ ในถังที่สองเมื่อเวลา t ใดๆภาพเดิมเมื่อกี้นะ น้ำเปล่าไหลเข้ามาสามแกลลอนต่อนาที ผสมแล้วไหลออกไปสี่แกลลอนต่อนาที ในนี้นะ ส่วนหนึ่งไหลกลับมาถังสีฟ้าหนึ่งแกลลอนต่อนาทีส่วนหนึ่งไหลออกไปสามแกลลอนต่อนาที เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อเวลา t ใดๆนะ แต่ถังนี้มันห้าสิบแกลลอน นะก็ เอ็กซ์ หนึ่ง หารได้ห้าสิบปอนด์ต่อแกลลอนเนี่ย ในถังสีเหลืองเนี่ย เอ็กซ์ สอง หารได้ห้าสิบปอนด์ต่อแกลลอน อันนี้คือ ปริมาณเกลือนะ หน่วยปอนด์ต่อแกลลอนนะ อ่ะมาดูว่า มันเกิดสมการเชิงอนุพันธ์ได้ยังไงนะมีการเคลื่อนที่แล้วนะ น้ำไหลเข้ามาผสมกันผสมกันเรียบร้อยแล้ว วนมานี่อันนี้ออกไปถือว่ามีการเคลื่อนที่แล้วเนี่ย ที่ใดมีการเคลื่อนที่ที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์ พิจารณาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณเกลือในถังที่หนึ่ง ดี เอ็กซ์ หนึ่ง by ดี ที อัตราการเปลี่ยนแปลงก็นะปริมาณเกลือที่เข้ามานะเข้ามาทางท่อที่หนึ่งกับท่อที่สาม ลบทิ้งด้วยปริมาณเกลือที่ออกไป อันนี้คือถังสีฟ้า ในท่อที่หนึ่งนะ น้ำเปล่าไหลเข้ามาสามแกลลอนต่อนาที น้ำเปล่าก็ไม่มีเกลือศูนย์ปอนด์ต่อแกลลอน ในท่อที่สามนะไหลเข้ามาหนึ่งแกลลอนต่อนาที นะแต่ ปริมาณเกลือมัน เอ็กซ์ สอง ส่วนห้าสิบปอนด์ต่อแกลลอน ลบทิ้งด้วยนะนี่ไหลออกไปละเห็นไหม สี่แกลลอน ต่อนาที คูณด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนห้าสิบเห็นไหมในถังสีฟ้า เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนห้าสิบไหลออกไปสี่แกลลอนต่อนาที อันนี้คิดในถังสีฟ้านะถังที่หนึ่ง จัดรูปแล้วนะ ลบสองส่วนยี่สิบห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นี่ครับย้ายตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง มาข้างหน้าแค่นั้นแหละนะด้วยความนิยมนะ หนึ่งส่วนห้าสิบ เอ็กซ์ สอง เห็นไหมที่ใดมีการเปลี่ยนแปลงที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์ได้สมการเชิงอนุพันธ์มาหนึ่งสมการละ ต่อไปนะพิจารณาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณเกลือในถังที่สองนี่อ่านหนังสือแบบนี้เลย ดี เอ็กซ์ สอง by ดี ที ปริมาณเกลือที่เข้ามานี่เข้ามาทางช่องนี้นะท่อที่สอง ลบทิ้งด้วยนะเกลือที่ไหลออกไปท่อที่สามกับท่อที่สี่ เข้ามาทางช่องนี้นะ สี่แกลลอนต่อนาทีนะแต่เกลือปริมาณเกลือมัน เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนห้าสิบปอนด์ต่อแกลลอน นะคูณกันแล้วก็เป็นสี่ส่วนห้าสิบ x หนึ่งแกลลอนต่อนาทีคูณหนึ่งส่วนห้าสิบ x สอง ปอนด์ต่อแกลลอน นี่ไงไหลมาทางนี้ อีกด้านนึงออกไปเลยนะสามแกลลอนต่อนาที คูณด้วยหนึ่งส่วนห้าสิบ x สอง จัดรูปแล้วนะ x หนึ่งนะสองส่วนยี่สิบห้า สองตัวนี้รวมกันก็ลบด้วยสองส่วนยี่สิบห้า x สอง นะก็เน้นคำพูดอีกทีนะ ที่ใดมีการเปลี่ยนแปลง ที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์ ได้แล้วนะสมการเชิงอนุพันธ์นะแต่ในที่นี้เป็นระบบสมการเชิงอนุพันธ์นะเนื้อหาเรียนกัน นะในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นะในตำราก็เขียนไว้ใน หนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สองเนี่ย ได้ระบบสมการเชิงอนุพันธ์แล้ว เงื่อนไขเริ่มต้นนะ ถังน้ำใบที่หนึ่งบรรจุน้ำเต็มห้าสิบแกลลอนมีเกลือละลายปนอยู่คิดเป็นน้ำหนักยี่สิบห้าปอนด์ x หนึ่งศูนย์ก็ยี่สิบห้าปอนด์ ถังน้ำใบที่สองมีความจุห้าสิบแกลลอนมีน้ำเปล่าบรรจุอยู่เต็ม ปริมาณเกลือก็เป็นศูนย์ เห็นไหมจากโจทย์ประยุกต์ใช้งานได้เป็นระบบสมการเชิงอนุพันธ์ละการหาผลเฉลยนะในคลิปนี้ก็ แนะนำแต่เพียงว่าที่ใดมีการเปลี่ยนแปลงที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ย โจทย์แสดงที่ทำเนี่ยเนี่ยจะยาวเนี่ยไปดูในหนังสือเล่มจริง หนังสือเล่มจริงนั่นน่ะเนี่ยจะสอนวิธีการได้มาของสูตรคำตอบอันนี้ว่า สูตรคำตอบคือเนี่ย e ยกกำลังเมทริกซ์ นะไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ e ยกกำลังเมทริกซ์คืออะไร คูณด้วย x ศูนย์นะ จัดรูปนะกระจายออกมาแล้วได้บรรทัดแรกคือ x หนึ่ง t บรรทัดที่สองคือ x สอง t เนี่ย เนื้อหานี้นะสอนกันในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ เนื้อหานี้เขียนไว้ในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สอง มีเครื่องคิดเลขก็ใช้เครื่องคิดเลขเลยโปรแกรม Maxima เป็นโปรแกรมฟรีนะ พิมพ์ไปเลยนะ x หนึ่งนะ x สอง สมการเชิงอนุพันธ์สมการเชิงอนุพันธ์นะ เงื่อนไขเริ่มต้นนะ x หนึ่ง ศูนย์ ยี่สิบห้า x สอง ศูนย์ ศูนย์นะ ดีโซก็คือจงหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ แล้วก็ได้สูตรคำตอบ นี่คือเครื่องคิดเลข Maxima นะไปดาวน์โหลดฟรีขึ้นมาใช้งานได้เลย หรือจะใช้เครื่องคิดเลข Mathematica นะ Mathematica ไม่ฟรีนะ แต่ให้ไปใช้ Wolfram Alpha แทน นะคลิปนี้ก็นะ แนะนำโจทย์ประยุกต์ใช้งานนะที่ใดมีการเคลื่อนที่ที่นั้นมีสมการเชิงอนุพันธ์ ในคลิปนี้ใช้ปัญหาของผสม ติดตามคลิปต่อไปนะจะเอาปัญหาจริงอะไรมาพูดให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะสวัสดีครับ